เบิ่งครับ ตอนงามงามครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อผมครับ บ่าววี ผมอยู่กับช่องบ่าววีฟรีสไตล์ครับพี่น้อง มาครับ วันนี้บรรยากาศฝนรินเนี่ยบ้านเฮา ฝนรินมานี่ 2 มื้อแล้วครับ มื้อวานกับมื้อนี้ครับ เป็นพายุเข้านะ มาเข้าช่วงคนสิเกี่ยวข้าวดอพอดี โอ้ย พี่น้องเอ้ย เขมราฐเบิ่งครับ ย่านพี่น้องบ่เห็น ได้ปลาน้ำโขงมาพี่น้องเอ้ย ต้มใส่ผักกะแยงครับ ใส่บักสังพี่น้องเอ้ย แซ่บๆครับ นี่ใส่แจ่วปลาแดก น้ำอุจุพอได้ซดครับ นี่เป็นปลาน้ำโขง เป็นปลาหนังครับ ตระกูลปลาปึง ปลากดครับ แล้วก็เอามาต้มส้มๆ ใส่บักสัง ใส่ผักกะแยงหอมๆ ผักกะแยงหลายๆพี่น้อง กำลังงาม บักสังกำลังสิสุกครับ มาครับ ซดฮ้อนๆนำกันกับบ่าววี อื้อหือ ส้มกล้วยพี่น้อง ซดนะครับ คำแรก มาอีกแล้วครับฝน มีก้างจักหน่อยพี่น้อง ลมวีๆเลย ผมมักต้มปลาหนังครับ มันปุดๆดีนะครับ อย่างปลาช่วงนี้ก็พอดีมันครับ กำลังมัน ต้มเปื่อยไวพร้อมครับ ทีแรกว่าสิต้มซั่วกบครับ ไปใส่ บ่ได้ใส่เมื่อคืนนี้ ป๊าด ลูกโดดสมัครเลยครับพี่น้อง อารมณ์ประมาณว่าเผ็ดมาพ้อฮ้อนนะครับ สมุนไพรครับ ถ่ายคลิปแล้วจั่งตกเด้อครับ จักหน่อยเนาะครับพี่น้อง จวดกันนะพี่น้อง เผ็ดเลย เบิ่งครับ ตอนงามงามครับ อีกคำกันครับพี่น้อง เผ็ด สุดยอดแล้วครับ เจอลูกโดดเข้าไป สี่หน่วย ห้าหน่วยครับ เพราะว่าแจ่วนี่ก็เผ็ดพอแฮงนะครับ มาครับ จักคำก่อน มื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บๆครับ เป็นเมนูต้มปลาโขงครับ กินกับแจ่วบักพริกดิบครับ แซ่บกับบรรยากาศฝนห่วยๆครับพี่น้อง บ้านเฮาฝนริน มารินแบบเขาเจ้าสิเกี่ยวข้าวพอดีนะครับ กะบ่เป็นตาเบิ่งปานใด จืดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนำเด้อ ฝากช่องบ่าววีฟรีสไตล์ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจนำแน่ พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ